สวัสดีพี่น้องป้องปาย แม่หมอก็หายไปโดน ตัวอินได้นี่พี่น้อง แนวทางฮานอยเนาะ ร้านไข้เลือดออก พี่น้องไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่นี่ เป็นตาย้านคักมันคือไข้หวัด มีน้ำมูกไอจาม คือไข้หวัดทุกอย่างแต่ตรวจเป็นไข้เลือดออก คือไข้หวัดทุกอย่างแต่ตรวจเป็นไข้เลือดออก อ้าวนี่ค่ะฮานอยเนาะ วันนี้เท่าไหร่ ข่อยก็ยังติดไข้มาน้ำหลานเลยจังว่าติดไข้ยังวันนี้เป็นหวัดสอง แต่แต่มือหลานออกโรงพยาบาลวะ วันนี้วันที่สามติ วันที่สามบ่ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องนะ ลาวไอ้ที่วันนั้นที่ให้ลาวพัฒนามันออกฮานอยหมดเลยเนาะ เอ้ยไม่ใช่ที่ลาวพัฒนา ว่าพิษมันก็ไปออกนี่วันนี้ ที่ฟ้าเราคนเมียนมามาบอกอ่ะ มันก็มาออกฮานอยสองมือเลยเนาะ ที่แม่หมอฝันอ่ะ แต่เมื่อคืนนี่ ฝันเป็นปริศนาฝันเกี่ยวกับมิตรเกียนเมียนมา มิตรเกียนเมียนมากับอายุเท่าไหร่ หนึ่งแปด ห้า เป็นบ่ ไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่นี่มัน ไม่เป็นตาย้าน มันคือไข้หวัด มันคือไข้หวัดพี่น้อง ฮานอยสามนอยเนาะ แต่มักตัวนี้นะพี่น้องเนาะฝันกิดเกียนเมียนมา ก็ฝันตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็เปียดหกเด้อ ฮานอยพี่น้องฮานอย ฮานอยถึงไงกว่ารัฐบาลไทยว่าแล้วรัฐบาลไทยมันจะเบิ้ลเนาะ เคยซื้อเบิ้ลเบิดเคยขามที่ซีซีป่ะ ที่แรกว่าติไรแต่เบิ้ลเบิดเพราะว่าจับไพ่ว่ามันจะเบิ้ลไหม ฮานอยมันสิมีโอกาสเบิ้ลบ่เอาเลขฮานอยจะเบิ้ลไหม สิจับเบิ้ลให้ฮานอยสิเบิ้ลบ่ ฮานอยจะเบิ้ลไหมขอไพ่แปดใบพี่น้อง คันฮานอยเบิ้ลติดเบิ้ลไว้ สองหกเป็นสองเก้าระวังเลขกลับหัวตัวเก่า บ่เบิ้ล สองเก้าสองหกเด้อ ระวังสองเก้ามันกลับหัวเป็นสองหก ระวังกลับหัวเป็นสองหก เออซ้ำนี่ละเลขที่เด่นให้ เอาขอให้มันขอให้ปังพี่น้อง โชคดีมีตัง